I am Team Ranger.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ช่อง Ford ณพัฒน์ Channel นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมการแต่งรถของตัว Next Gen เอ็กซ์ แอล Plus กระบะแคปยกสูงยอดนิยมอีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้นะในส่วนของการตกแต่งของตัวรถนะครับ รอบคันจะมาดูว่าแต่งอะไรกันบ้างนะครับ ราคาตัวรถนะครับคันนี้นะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะครับเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ วันนี้นะครับผมพาทุกท่านมาดูนะครับ ในส่วนของแคมเปญและโปรโมชั่นด้วยนะครับ เปิดหัวมา บอกแคมเปญก่อนเลยแล้วกันนะครับ ส่วนลดนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ หรือลูกค้านะครับเลือกออกรถนะครับ ตกแต่งแบบนี้เลยนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถนะครับเป็นเจ้าของรถสวยๆ หล่อๆ งามๆ คันนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบคันของตัวรถ Next Gen เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ ก่อนจะพาไปชมการตกแต่งเป็นจุดๆเลยนะครับ ว่ามีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรอบคันของตัวรถกันเลยครับ มาดูในส่วนของตัวครอบฝากระโปรงนะครับ เรียกว่าสกู๊ปทรงฟิตนะครับทำเป็นสี two-tone นะครับ พร้อมด้วยโลโก้ Rhino นะครับ หรือแรดนั่นเองนะครับ เป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ด้านหน้าฝากระโปรงนะครับที่เห็นเลยนะครับ ก็ติดสติกเกอร์คำว่า Ranger นะครับ เป็นสีเทาแบบนี้นะครับ ก็เพิ่มความโดดเด่นให้ตัวฝากระโปรงหน้านะครับของกระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าทรงแบบ Raptor นะครับทำเป็นสี two-tone นะครับ ฟอนต์นะครับ ตัวหนังสือ F O R D นะครับ สีแดงตัดกับสีดำนะครับ มาพร้อมนะครับ ไฟ mini light นะครับ เป็น สาม จุดแบบนี้นะครับ กระจังหน้านะครับ เป็นแบบรังผึ้งแบบนี้นะครับทำให้ลมและอากาศถ่ายเทได้ดีนะครับผม ไฟหน้าครับตัว Next Gen เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ เป็นแบบ Multi Reflector นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวครอบไฟหน้านะครับ ก็ติดตั้งมาเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มความสปอร์ตนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็ติดตั้งในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะครับ เดิมที Next Gen เอ็กซ์ แอล Plus ไม่มีไฟตัดหมอกมานะครับ อันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ เป็นไฟตัดหมอกนะครับ แบบเดียวกับตัว Next Gen เอ็กซ์ แอล เอส เลยนะครับ ด้านล่างของตัว Next Gen เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ จะมีในส่วนของตัวขอลากจูงหนึ่งตำแหน่งนะครับผม มาดูด้านข้างตัวรถเลยนะครับ ด้านข้างตัวรถนะครับติดตั้งสกู๊ปนะครับหกนิ้วแบบมีหมุดนะครับหมุดเป็นหมุดสแตนเลสนะครับติดตั้งมาให้พอดีกับตัวแม็กและยางนะครับที่ยื่นออกมานะครับในส่วนของแม็กเดิมของตัว Next Gen เอ็กซ์ แอล Plus นะครับเป็นแม็กสิบหกนะครับในส่วนของคันนี้นะครับติดตั้งนะครับ แม็กนะครับเป็นแม็กสิบหกเช่นเดียวกันนะครับในส่วนคันนี้นะครับติดตั้งเป็นแม็กของ Hop นะครับ สี่คูณสี่ นะครับสเปคยางนะครับ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับยางเป็นยาง all terrain นะครับก็วิ่งเน้นในส่วนของถนนดำนะครับก็ดีนะครับทางฝุ่นก็ดีเยี่ยมไปเลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับปรับแบบไฟฟ้านะครับในส่วนของบนหลังคานะครับติดตั้งเป็นราวหลังคานะครับเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับมาพร้อมกันสาดประตูนะครับด้านหน้าและช่องแคบฟิล์มติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมนะครับรับประกันยาวนานสิบปีนะครับมือจับนะครับเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับสติกเกอร์นะครับลูกค้านะครับสามารถเลือกได้นะครับคันนี้ลูกค้าติดตั้งเป็นสติกเกอร์กระทิงแบบกราฟิกแบบนี้นะครับสวยงามไปอีกแบบเลยนะครับ สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะครับ roll bar เหล็ก Outlander นะครับตัวนี้นะครับก็เป็น roll bar เหล็กแบบหกขานะครับรุ่น จี ที นะครับ ท้ายรถเลยนะครับติดตั้งในส่วนของตัวครอบไฟท้ายมานะครับไฟท้ายของ Next Gen เอ็กซ์ แอล Plus เป็นแบบ Multi Reflector นะครับ ติดตั้งในส่วนของตัวกันชนท้ายมาด้วยนะครับ คันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับส่วนของ เอ็กซ์ แอล Plus นะครับกันชนท้ายจะไม่มีมานะครับตรงนี้ติดตั้งในส่วนของกันชนท้ายเหล็กของ Outlander รุ่น จี ที เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีห่วงโอเมก้ามาด้วยนะครับไฟสองป้ายนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝากระบะท้ายนะครับคันนี้นะครับติดตั้งในส่วนของกาบฝาท้ายนะครับ เป็นสีทำเป็นสี two-tone นะครับ เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับสีแดงตัดกับสีดำแบบนี้เลยนะครับ โลโก้ Ford ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สาม เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถนะครับว่ามีการตกแต่งอะไรกันบ้างไปกันเลยครับเรามาอยู่ภายในตัวรถของ เอ็กซ์ แอล Plus นะครับก็เป็นภายในแบบเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเบาะเป็นเบาะผ้านะครับในส่วนของคอนโซลด้านหน้าตัวรถนะครับเป็นสี two-tone นะครับดำตัด สีเทาแบบนี้นะครับทำให้ดูแลรักษาง่ายนะครับในส่วนของหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอ touch screen นะครับ Sync โฟร์ เอ นะครับก็เป็นหน้าจอ touch screen นะครับรองรับในส่วนของ Android Auto และก็ Apple CarPlay นะครับแล้วก็ในส่วนของแอปพลิเคชัน Ford Plus ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ชาร์จนะครับมีมาสองช่องนะครับเป็นธรรมดาหนึ่งช่อง Type C หนึ่งช่องเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับ มาดูในส่วนของตัวเรือนไมล์นะครับเป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลเช่นเดียวกันนะครับแปดนิ้วนะครับรองรับเมนูภาษาไทยนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับหรือเรียกว่าพวงมาลัยแบบ e-pass นะครับมีความแม่นยำสูงนะครับ สามารถปรับได้สี่ทิศทางนะครับกุญแจนะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับหนึ่งดอกนะครับธรรมดาหนึ่งดอกนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Next Gen เอ็กซ์ แอล Plus นะครับไฟหน้าเป็นแบบออโต้ด้วยนะครับผม จากการพาชมรอบคันของตัวรถนะครับของ Next Gen เอ็กซ์ แอล Plus นะครับระบบความปลอดภัยของตัวรถ Next Gen เอ็กซ์ แอล Plus นะครับมีระบบเบรก เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อกระบบ อี บี ดี เป็นระบบกระจายแรงเบรกนะครับถุงลมนิรภัยนะครับมีมาทั้งหมดสองลูกนะครับแล้วก็ระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะครับการการันตีของตัวรถของตัว Next Gen เอ็กซ์ แอล Plus นะครับห้าปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ Ford การันตีความใส่ใจแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมพาทุกท่านมาชมรถตัว เอ็กซ์ แอล Plus ที่แต่งจัดเต็มแบบนี้นะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจ แคมเปญและโปรโมชั่นนะครับก็สามารถโทรติดต่อผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า สาม หก เก้า ห้า ห้า สี่ นะครับเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้โดยตรงนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมฟอร์ดณพัฒน์ Channel ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะครับขอตัวลาไปก่อนก่อนจะลาจากกันไปฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเดี๋ยวคลิปหน้าผมพาทุกท่านมาชมรถรุ่นไหนอีกของตัว Next Gen ฝากติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
I am Team Ranger.